ท่าดีใจในโลกฟุตบอลเนี่ยมันเป็นท่าเฉลิมฉลองการทำประตูได้นะครับมันก็สมควรจะทำท่าดีใจฮะแต่ว่าท่าดีใจบางท่าเนี่ยมันทำแล้วมันส่งผลให้ได้รับผลกระทบและบางทีเนี่ยทีมจากจะชนะกลับมาแพ้เลยครับเกมเอเชียนคัพล่าสุดฮะอิรักเจอกับจอร์แดนครับทางด้านของอาเมนฮุเซนนะครับเขายิงประตูขึ้นนำให้อิรักเป็นสองประตูต่อหนึ่งแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไปดีใจครับแล้วก็ไปทำท่าดีใจเหมือนกับนักเตะจอร์แดนคู่แข่งตอนที่เขาขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ยท่านั่งกับพื้นแล้วก็ทำท่าเหมือนจกอาหารจกข้าวขึ้นมากินครับปรากฏว่าผู้ตัดสินเห็นแล้วก็ควักใบเหลืองเป็นเหลืองที่สองไล่นักเตะคนนี้ออกจากสนามไปสุดท้ายอิรักเหลือสิบคนยันไม่อยู่ครับเจอนาทีบาปสองลูกแล้วก็แพ้ไปในที่สุดกลายเป็นว่าใบแดงใบนี้เนี่ยหรือว่าเหลืองสองครั้งนี้เนี่ยมันมาจากท่าดีใจซึ่งควรจะเป็นฮีโร่ครับกลายเป็นผู้ร้ายเฉยเลยฮะซึ่งสาเหตุเนี่ยมันอาจจะมาจากการล้อเลียนหรือว่าจากการถ่วงเวลาแล้วก็ตามแต่แต่ว่าจากท่าดีใจครับมันเลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนให้ทีมเนี่ยพ่ายแพ้ได้ฮะทีนี้ครับเรามาย้อนเหตุการณ์กันหน่อยว่าในโลกฟุตบอลที่ผ่านมาเนี่ยมีใครกันบ้างที่ทำท่าดีใจแล้วมันได้รับผลกระทบอย่างคาดไม่ถึงกันบ้างนะครับย้อนกลับไปนานหน่อยครับแฟนๆลิเวอร์พูลน่าจะจำกันได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ฮะล็อบบี้ฟาวเลอร์ครับเขาเนี่ยยิงประตูใส่เอเวอร์ตันได้แล้วก็ดีใจที่ลงไปกลิ้งกับพื้นลงไปคลานกับพื้นและทำท่าเหมือนจะเล่นยาเสพติดเล่นโคเคนนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้ครับมันมาจากการที่ฟาวเลอร์เนี่ยเขาถูกแฟนเอเวอร์ตันขุดคุ้ยครับว่าฟาวเลอร์เนี่ยเป็นแฟนเอเวอร์ตันแต่พอเล่นบอลอาชีพไปเล่นกับลิเวอร์พูลครับก็เลยเป็นที่สาปส่งของแฟนเอเวอร์ตันอยู่แล้วแล้วก็ดันไปมีเรื่องราวกับเรียกว่าขี้ยาสักคนหนึ่งเนี่ยจนแฟนเอเวอร์ตันปล่อยข่าวลือครับว่าฟาวเลอร์เนี่ยเป็นคนขี้ยาเป็นว่าคนติดยาฮะฟาวเลอร์ก็เลยเก็บความแค้นไว้ในใจครับแล้วก็ตั้งเป้าว่าถ้าเกมไหนเจอกันเนี่ยในดาร์บี้แมตช์เนี่ยถ้าฟาวเลอร์ยิงประตูได้เขาจะดีใจถ้าเสพยาเสพติดเนี่ยเป็นการล้อเลียนเป็นการเอาคืนแฟนเอเวอร์ตันครับแล้วเกมนี้เขาก็ยิงนะฮะยิงได้ปุ๊บเขาทำท่าดีใจเหมือนท่าพียาโคเคนครับหลังจากนั้นฮะฟาวเลอร์ก็โดนแบนเลยครับเขาโดนแบนไปทั้งหมดเนี่ยสี่เกมด้วยกันแล้วก็ปรับเงินอีกประมาณหนึ่งฮะเพราะว่าในวงฟุตบอลเนี่ยมันผิดกฎอยู่แล้วครับถ้านำเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องกับฟุตบอลไม่ว่าจะวิธีการใดก็ตามครับทำให้ท่าดีใจนี้ก็เป็นท่าดีใจในตำนานฮะแล้วก็ฟาวเลอร์ก็ต้องรับผลกรรมจากทำท่านี้ไปด้วยการโดนแบนไปถึงสี่เกมนะครับอีกหนึ่งท่าดีใจที่ทำแล้วโดนใบแดงเหมือนกันก็คือบอลไทยของเราครับมาริโอยูรอฟสกี้ฮะหรือว่าเกียนโอนี่แหละสมัยเขาค้าแข้งอยู่กับเมืองทองครับตอนนั้นเนี่ยเขาไปเยือน ที โอ ที ฮะแล้วก็มาริโอเนี่ยยิงประตูได้ครับนาทีสามสิบสี่ปกติแล้วคนยิงได้เนี่ยเขาจะถอดเสื้อดีใจฮะแต่ว่ามาริโอแกพลิกแพลงครับแกไม่ถอดเสื้อฮะแกถอดกางเกงครับเอามาคลุมหัวแล้วก็ดีใจครับฉลองแบบสุดเหวี่ยงเลยผู้ตัดสินเห็นดังนั้นครับปกติถ้าถอดเสื้อเนี่ยก็เราจะเห็นกันเป็นประจำว่าก็โดนใบเหลืองไปครับแต่มาริโอแกถอดกางเกงฮะกลายเป็น ใบเหลืองแดงครับโดนไล่ออกจากสนามไปเจ้าตัวก็ทำท่างงเลยนะซึ่งความจริงเนี่ยมันก็ไม่ควรงงนะเพราะว่ามันการดีใจเกินเบอร์ไปหน่อยก็เลยโดนไล่ออกจากสนามไปนะครับปิดท้ายครับเหตุการณ์ที่ดีใจจนเปลี่ยนชีวิตจนได้รับผลกระทบเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการใบแดงฮะแต่ว่าเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บครับนักเตะไทยของเราอย่างชาลิวชัปปุยฮะนี่คือมิดฟิลด์ลูกครึ่งที่คว้าแชมป์โลกเยาวชนมาแล้วครับมาเล่นกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบสาม ครับในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League แล้วก็ยิงประตูที่สองได้ออกนำทีมจากจีนไปนะครับเจียงซูสู้หนิงยิงเสร็จ สองศูนย์ ครับชัปปุยก็วิ่งไปดีใจแล้วก็กระโดดดีใจปรากฏว่าจังหวะลงพื้นครับลงผิดจังหวะแล้วต้องเจ็บหัวเข่านะครับตอนนั้นเนี่ยพักประมาณสามเดือนครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าชัปปุยจากเป็นมิดฟิลด์อัจฉริยะเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ถูกจับตามองในวงการฟุตบอลของยุโรปเลยนะครับมาเล่นที่เมืองไทยแล้วก็ฝีเท้าเนี่ยโดดเด่นกว่ากองกลางในรุ่นเดียวกันครับปรากฏว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ฮะชัปปุยเจ็บเข่าแล้วแม้ว่าจะหายกลับมาลงสนามได้ก็ตามเนี่ยแต่ต้องบอกเลยว่าฝีเท้าสไตล์การเล่นความคล่องตัวเนี่ยมันไม่ใช่ชัปปุยคนเดิมครับเป็นเหตุให้ชัปปุยเนี่ยก็ไม่เคยอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดเหมือนตอนที่ก่อนเจ็บอีกเลยครับหลังจากเขาออกจากบุรีรัมย์ก็ตะเวนไปเล่นให้กับหลายทีมแต่ก็ไม่เคยเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้เลยครับก็ถือว่าเป็นการดีใจที่เปลี่ยนชีวิตเขาเหมือนกันจากมิดฟิลด์ทีมชาติไทยมิดฟิลด์ตัวรุกที่เป็นความหวังเป็นสีสันของแฟนบอลชาวไทยครับปรากฏว่าหลังจากเจ็บเข่าครั้งนี้เนี่ยก็กลายเป็นมิดฟิลด์ธรรมดาที่มีอาการบาดเจ็บเล่นงานบ่อยครั้งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นมิดฟิลด์ที่หลายคนอาจจะลืมภาพไปแล้วว่าชัปปุยเนี่ยเคยเก่งขนาดไหนนะครับนี่ยกตัวอย่างคร่าวๆครับกับสี่เหตุการณ์ที่ดีใจจนเกินเบอร์ดีใจจนได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเจ็บหรือว่าโดนไล่ออกจากสนามนะครับเพื่อนๆคิดถึงท่าดีใจของนักเตะคนไหนที่มันมีเอฟเฟกต์ตามมาก็ลองเม้นต์บอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ฝากติดตามบอลเต็มแม็กทุกช่องทางครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ติดตามมาได้กับเรื่องเล่าฟุตบอลแบบนี้แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ